ต้องมันเป็น
สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พาเที่ยวพากิน
เอาไปตาก
ไข่กระทะเลิศรสสาขา2นะคะ
หน้าวัดสวนดอกไงก็
อยู่ตรงข้ามกับเภสัชมช.นะคะ
2 นาที
แถวถนน สายสวนดอกเลยนะคะ
ไปโมงครึ่ง
เส้นสวนดอกเลยนะคะ
เข้าก็กินกันถึงไปถึง5 นาทีก็
อยู่ทางฝั่งขวามือป้าแบมมาจากกาแลนะคะ ลงมา ตรงมาก็ จะอยู่ ตรงข้ามกับ
ไข่กระทะเลิศรสเชียง
เภสัชมช.นะคะ ใช้พี่สิรินะคะ พี่สิริพาไปนะคะ
ต้องจอดรถซ้ายมือ
ไปทานอาหารอร่อยกันเลยจ้า เปิดตั้งแต่ 6:30 นตอนเช้าถึง บ่ายโมงครึ่ง นะคะ อันนี้ป้าแบมไปก็ บ่ายโมงเจ็ดนาทีแล้วนะคะ ก็ พอดีไปธุระแถวนั้นนะคะ ก็เลย แวะไปทานนะคะเส้นทางผ่านนะคะ
กระทะไข่กระทะ
ถึงแล้วจ้า
ไข่กระทะ
เมนูหลากหลายมีชุด A B C D นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ
เรามาชิมไข่กระทะกันค่ะ
ก็ อิ่มนะคะ ทานไม่หมดนะคะห่อขนมปังกลับบ้านด้วยนะคะ
นี่นะคะตอนนี้ 7 นาที A B C D จัดไปที่เดี๋ยวมีเวลาน้อยนะ
พอดีเขาจะปิดเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ
จัดไปสิ
ชุดดีก็
ป๋าก็มีกาแฟเรียบร้อยแล้วเหรอเนี่ยในนั้นอ่ะ
มี น้ำส้มนะคะ 95 บาทนะคะ
ไข่กระทะ จะเอาหมูยอกุนเชียงใช่ไหมหรือว่า
อร่อยอร่อยนะคะ
ไข่กระทะทรงเครื่องไข่กระทะดั้งเดิม
แวะทานกันนะคะอร่อยมากเลยนะคะ
เอา
เป็นเมนูอาหารเช้าอาหารเวียดนามนะคะ
ชุดดี เอาชุดดี
อร่
แล้วก็ติ๊กเอาน้ำส้ม
อยอร่อยนะคะ แวะมาทานกันได้นะคะ
แล้วก็
ไปกัน3คนนะคะ
ของป๋าเอาชุดดีเอากาแฟ
ชุดดี 2
ก็มีแต่กาแฟร้อนกาแฟเย็นไม่มีป๋า
ชาหอมหอมนะคะ
โอเคเหรอ
หอมมากเลยนะคะ ชาร้อนกาแฟร้อนนะคะ
ฮะ เอาชา
น้ำส้มอร่อยอร่อยนะคะ
เอาเลยเอาดีเหมือนกัน ชุดดีสองน้องเรียวไข่กระทะดั้งเดิมหนึ่ง
ไข่กระทะเขาก็จะมีไข่มีหมูยอ
ชั่วโมง
มีหมูบด มีกุนเชียงนะคะ
ร้านเข้าเป็นร้านในซอย
ขนมปังผ่ากลาง มีหมูยอด้วยนะคะ
สาขาแรกอยู่ประตูเชียงใหม่
ใส่หมูยอ ก็ถ้าเป็นอาหารเช้าก็อิ่มอร่อยนะคะ พออิ่มนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เรามาชิมกันดูนะคะ
ก็มีนะละล้อ
เขามีชื่อเสียงมากเลยนะคะ ไข่กระทะเลิศรสนะคะ สาขา2นะคะ นี่ก็เป็นชาไทยนะคะ
สีสวยนะ
ชาร้อนนะคะ ใส่นมข้น หอมหอมนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ ชิมแล้วอร่อยอร่อยนะคะ
ชิมซิอร่อยไหม
เล็กกระทัดรัดแต่อร่อยถูกใจมากเลยนะคะ ลองแวะมาชิมกันดูนะคะ
อร่อย
ไม่แพงนะคะ
หอม
ถ้าเป็นไข่กระทะธรรมดาอย่างเดียวก็ประมาณ40บาทนะคะ
มาดิ 15 วิ อร่อยอร่อย
ป้าแบม
น่าทานมากเลยป๋าช้อนออก
กับลุงทองสุกก็จะเป็นชุดดี
ช้อนออก
85 บาท
น่าทานมากเลยค่ะทรงเครื่อง
นี่นะคะ นี่จะเป็นชุด 85บาท
ทรงเครื่องก็คือไข่ดาว
ก็อร่อยนะคะ
ลูกนึง
มีกุนเชียง
อ๋ออันนั้นธรรมดา
มีหมูยอ มีไข่
แบบนี้นี่เอง
มีหมูสับนะคะ โรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ
เดี๋ยวไปทำที่บ้านนี่เหรอคะไข่กระทะ
ไข่กระทะทอดบนกระทะเล็กๆใบนี้นะคะ
อ๋อเขาใส่กระทะน้อยเลยเรียกว่าไข่กระทะ
น่ารักมากเลยนะคะ
แบบนี้นี่เอง
จิ๋วจิ๋ว
ทานได้หรือเปล่า
จิ๋วจิ๋วแต่
หนูก็อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงแค่นั้นแหละ
จิ๋วจิ๋ว น่ารักตะมุตะมิแต่อิ่มอร่อยนะคะ
ไข่กระทะคือไข่ดาว มาทอดในกระทะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะ ยังไงก็แวะมาทานกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ไข่กระทะเลิศรสเชียงใหม่สาขา2ค่ะ
นี่
อร่อยจริงๆ
ไม่แต่ลูก
อร่อยบอกต่อนะคะ มาตอนเช้าก็คนจะเยอะนะคะ
ร้อนๆเอาเลยเลยขอเอาเลย
ถ้ามาทาง
ทานจับเลย น่าทาน
สนามบินนะคะ เลี้ยวซ้ายตรงมาเลี้ยวซ้ายนะคะ ชิดซ้ายก็ เลย วัดสวนดอกมานิดนึงนะคะ ก็ถึงเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เปิด Google Map ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ไข่กระทะเลิศรสสาขา2มี Wi-Fi ด้วยนะคะ ตรงข้ามกับเภสัชมช.นะคะ